ดอกเตอร์ดนุช ตันเทิดทิศ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว พร้อมด้วยนางสาวพัทยาชัยมณี เลขานุการกรมวิทยาศาสตร์บริการหรือวศ และคณะ ลงพื้นที่ Clear and Clean เทศบาลลำตำเสา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนางสรัญพัฒน์ ปโมทกะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและคณะให้การต้อนรับ ด้านดร.ดนุช ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงอวกล่าวว่า ตอนนี้สถานการณ์ต่างๆในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มดีขึ้น ที่ผ่านมาสถานการณ์ไม่ใช่แค่การเสียชีวิตของประชาชนที่สร้างความตกใจ แต่สิ่งที่แย่กว่านั้นคือการกลัว ตระหนกของประชาชน เรื่องเหล่านี้เราต้องผ่านไปให้ได้ในระดับหนึ่ง ตอนนี้สถานการณ์โรงพยาบาลสนามได้มีการปิดตัวไปหลายแห่งแล้ว ถือเป็นสัญญาณที่ดีขึ้น การฉีดวัคซีนตอนนี้อยู่ในร้อยละแปดสิบ และประชาชนเริ่มคุ้นชินแนวทางการรักษา สิ่งสำคัญต่อจากนี้ไปคือการคืนพื้นที่โรงพยาบาลสนาม เพื่อนำไปทำประโยชน์ในด้านอื่นๆ จุดนี้ในอนาคตจะต้องทำเป็นศูนย์เด็กเล็ก จึงต้องสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองอย่างมาก และหลังจากเดือนพฤศจิกายน จะเป็นโจทย์ใหม่ในการเปิดประเทศ ต้อนรับคนต่างชาติ อาจจะมีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น การรักษาตัวเองที่บ้านอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง วันนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่หลายหน่วยงานจะมาร่วมกันทำความสะอาดในพื้นที่ ซึ่งเป็นโครงการต่อยอดจากของอวพารอด ที่พร้อมใจกันช่วยประชาชนที่อยู่ในภาวะเสี่ยง หรือติดเชื้อโควิด โดยกระทรวงอวมีพื้นที่มีความรู้และศักยภาพ จึงได้มีการระดมทุกฝ่ายมาร่วมกันช่วย และให้กำลังใจกับประชาชนในพื้นที่ เพื่อเป็นพลังบวกให้กับผู้ประสบภัย และปัญหาที่เกิดขึ้นณเวลานี้ ได้มีการต่อสู้ และมีกำลังใจในการรักษามากยิ่งขึ้น ด้านนางสาวภัทริยากล่าวว่า วันนี้วสได้นำทีมลงพื้นที่ทำความสะอาด พร้อมสนับสนุนชุด พี พี อี และสาธิตวิธีการใช้งานน้ำยาเพื่อทำความสะอาด และถ่ายทอดองค์ความรู้การใช้งานน้ำยาฆ่าเชื้อ ผ่านวิดีโอสาธิตให้กับเจ้าหน้าที่ และบุคลากรของเทศบาลเมืองลำตาเสา จะได้มีการปรับใช้ทำความสะอาดในพื้นที่ศูนย์เด็กเล็ก เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดให้บริการต่อไป